คืออาจารย์กับไปหลายวัดหลายบอ่อนเนี่ยกระเ็นเมถาวรเนี่ยกระดีใจนเนาะอัญ,ญมณ์คอนย์นเนี่ยคือไม่ออกคันมา,าอยู่เพคนวละอยู่ส่วนนี้อยู่วัดไร้บอยู่บ้าน,นาเพคนวละเนาะเพราะว่าวัดเท่านี้มีงา,า,มนานหลายเอกสารถูกมุทะนาหน่อมเนาะภาวะเมถาวรเง่ากรเอาใจใส่ต่อวัดว่ดวดวดวดาศาสนาเนี่ยซูดลงซูดใจเนาะตลอดอดไป เอ่อที่ว่าทั้งเบอร์ทั้งหัวเนี่เกิดจากชาติทั้งผู้ที่มี่บุญญาปรมีทั้งผู้มีขึ้นทรัพย์ทั้งผู้มีขึ้นกำลังทั้งผู้มีสติปัญญาเขาก็มาร่วมกันในวัดก่อเม่ออดเนาะแกาสาธุโมทนาหน้าเนาะท่านเป็นเจ้าภาพเจ้าชาติท่าเป็นท่านขึ้นทรัพย์เป็นท่านเกื้อเงี่เป็นท่านสติปัญญาเนาะกาที่ว่าเป็นองค์โปรองไส้ ก็จะว่าพวกเขาเป็นสาวพูดเรื่องเมถาวเรย่อยเรื่อยอิข้องสำคัญนาอีจข้องขนมทมเนียมวัฒนธรรมอันนี้ก็สำคัญพอหน่อยกว่าศาสนาเนาะเขายาวลงยาวเรื่อยขนมทำเนียมวิถีชีวิตอาหารการกินการรื้ถืออันนี้สำคัญเบอร์พอถาแวรเมถาวรเพราะว่าสร้าง ขันบะหมีวัฒนธรรมบ่มีขนมข้าวเนียมบ,บ่มี่หีบของประเภทนี้ินเาอร์เน็ตได้นะพ่อแม่เนาะเออเราต้องให้ความสำคัญเออวัตถุกรรมศาสนาเนาะเอาสอนลูกสอนหลานเขาเอาให้รู้จักขนมข้าวเนียวหีดของประเระระรนะพณีวัฒนธนนนรนรกกมกาอรยาอยู่การกินให้เขาหักเนาะอย่าให้เขาล้มเขาเลื่อนไป ตามยงตามสมัยเน่องเหตุนวไรก็คือโครงการบรรพชาสมานนิที่ผ่านมาเนี่ยก็แม่นยุดประสงค์กับแม่นเผยเทคำสอนของศาสนานอกจากนั้นก็แม่นเผยเทหรือว่าสุกโยกปูกฟังให้ลูให้ร้านของเนาเนี่ยผูดจักษขนมทั้งเนี่ยหีดคล้องประเพนีทั้งเบิ้ลทั้งม้วนให้ผูดจักเนาะอันนี้คือ เอ่อเจตประสงค์ของพ่อแม่ครูบาอาจารย์เนาะอ่าอขอสาธุนเนาะต่อไปหลานทายพระอาจารย์ใหญ่เวียงสันเนาะให้ความเมตตาต่อญาติโยมขอสาธุสวัสดิ์ค

และก็พิเศษนนี้ตั้งการสงฆ์ภยในจะเปิเกียรสิบองคที่จะมาจะเิือกบทธรรมบุญเกิดถวาย้เป็นสังฆาภิษฐแก่ปพิบัิพุทธญาฐานใหญ่บนเรื่องจักรท่าโมที่ญาานใหในอาภาเกิดมีโรคข้าพระาติวเปลี่ยนเพื่อให้มีอายุวนาสุขภาละบรนเลิศุธีจำเลิศ ในศิลในธรรมเราก็เป็นองค์พ่อไส้แกต้นอยาดยมงเฮาสนัของต้นอยาดยองจะเริ่มจะผ่าจะเล่าอกาสมหอดจอเท่ยชานมีเจตนาเสื้อผ้าถวายเพื่อลปัจจัยเก็บาแต่ม่สั้ผ้าสรมาบริจาคได้นาะตามตามมสืาอผ้าในวันนี้ก็เป็นมีซส่เสั้ผ้าของเด็นั่งรอย ่าคล่างปีแมวแก้วลูกอนอ่าสองแสนปีแวลูกออ่าแนีวแท้หน่งลางกีนอกแล้วก็ขอบวพอสนใจอ่านึ่งแมลูนละหาเนาแก้วหน่งล่างกีแล้วก็ถวายอ่าเป็นอาหารอีกหนงลางกีแล้วก็พาสุ้มนึงสุ้มนอกอ่าือว่าต้องต้องวนสองลานกีแล้วก็พาน่งไกเนาะเพราะว่าต้นอย่างโยมเฮาถือว่า อ่าเด่นเป็นจ้าภาพศิลท่ารวมกันอ่พาพิเศษเจ้าภาพในใจดีที่เดินทางมาจากแหวนขมวนอ่าก็กากปเป็นครอบครัวทานซุกมากอ่าเมย์ดอกแก้วน้อยูเมย์ดอกแก้วอ่าอินแปงมันดีน้องเือเป็นห้าวันสิเธอเป็นน้องห้าของทางประจันเื่นชุตตามโมที่เด่นเป็นจ้าภาพจับมุนดาศิล์อ่าจัดตั้ง อุณหภูมิพัฒนามงกุลสืบเสริมปรมีแก่ประเด็จมคุ้มทานใหญ่ที่วันนี้ที่เราตัวอย่างยอาฮต่เได้มาต่อโมโหครูขคาวั้งโทรศัพท์ของคาวจากจิตเซนุจิตวบุขคาวจากกาญจ่ารามีกาญยนาธนอกที่ได้มาหลวงบอกันหรือาพบมกันก็ดีใจที่ได้เห็น้าทานใหเฮาวแห่งห่งถึมากปัจจุบันนี้

น้ออตัวย่างวภาพก็สามาระโพธิ์มัฒนาเป็นเจจาภาพจากมรดสท่าหวก,กันและการเว่าน,นี้จะเป็นมีขบขวดท่านสายฝนห่อนิ้งล่างกีบและการล้านนาอินยนสี่านกีบและกรรบอกเพรไล่สองแสนกีบท่านข้ามวันจตนะตะโพนอหาแสนกีบพอกันหาไม่ออกพรเป็นแสนกีบพอพิีพไม่ออกติ๊ก สองล้านกี่แม่ออกโอตานิยมสี่แสนกี่แล้วก็แม่เซนมานีสี่แสนกี่ไม่ออกวันตีสองแสนกี่อ่าไม่ออกแม่มานีสองแสนกีบไม่ออกอ่าแม่บัวิวันเอสามแสนกี่มาหนีแม่นัทานในพุทธเชียนใหมเนี่ยนี่ไร่ไร่เมื่อนัทานในพุเชียนไว้เปิดประไว้รับจทยไว้ที่ว่าสาธานสทธาของอเจ้า ที่ได้มาอุปภนน่า้เรียน้ว่านี่ตอนกาเคลืนอันนี้ก็ขออุปโภท่านสายจ่ารสัตวของตุนอย่างยุทาตัวคนที่ได้รวมความกันนด้เห่อนนี่ว้าเป็นคนใจดีสุดที่ทั้นานสฆ์จะมาเกียรติงโดยมีการค้าข้างเป็นวัฒนงรรมในที่สว่างตรวทกชาตพัฒนาการเพุทธศาสนาอ้อ่การออกตนอย่างยทา

คนที่รเตถ่านสร้างน้นชาส้าอ่ที่าหล่ทานไล่คนเลยอมอหกับทั้่องแต่จะเล่มพอบิดบานจนสลาเออเพื่อได้หลายปาะเภทผป็นเู้ทพืเดยมเกิดัี้ทับมีท่านเป็นบานขึ้ไปเรื่อยๆคือจะหันานในห้องีสุขภาพแข็งแหบี เตซนุภาพออุูท่านุภาพมาภาพชทานุภาพเล้วก็เตซ่านุภาพอ่ายิงๆไปเรื่อยๆล้วกาส่วนของตุนยาเฮาอ่าท่วามาหอดตอเทเออคือว่าเป็นป่าวัศดีของาหอเนาะเอ่อหลยวการเอ่อโรคแมบุญพัสดองาเหนย หรือว่าเจียกียาสุขภาพในใจเราอุปถาอุปถาปัตตาสศาสนาทั่วแควกตะปืนือวาตตะละวัตตะละว่ามีบุญออดแต่เป็นออดเพลินเพลินแล้วก็ในพุทธนิยมหนอจตเป็นมากก็แสดงว่าอาจารย์พระเจ้าแกเครื่องกินยาบุษเแม่พัน่อเส้นเดียวกันนอแม่ลุ่นอาหารหรือมาหอดตึงเต้า เอ่อมีบริวารเฮ็มาก่อนหมู่คือตั้งแต่ตนเเนาะแม่ไหมนี่ก็มาฮอดแล้วเออบ้านรักเฮาเออแม่ระจันนี่ก็มาฮอดลาเกครบหน้าครบตาเนาะเออที่ว่าตาเฮาแล้วก็พิเศษทั้งแม่มนาเฮาบ้านเกบอ่นะบ้านเซกนกลางบ้านเซกันใต้ หรือว่าหลอรว่อัหอสปอตแมนปัน่นในเสื้อกมานเสต่นแบบไม่ต้องหอดปันหัวแกว่งเิยไลน์หรืวมกันเข่าเป็นบ